สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับ Pick a Card กันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาเจอกันในหัวข้อเขาชอบคุณไหม อันนี้เป็นการเล่นแบบ general reading นะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมค่ะ วันนี้มีไพ่เลือก2กองนะคะ ในหัวข้อเขาชอบคุณไหม หรือไพ่กองแรกเป็นรูปเต่านะคะ กองที่2เป็นรูปปลาทองค่ะ จะให้เวลา 5 วินาทีในการเลือกนะคะ โอเคค่ะ จะมาทำนายกองแรกของคนที่เลือกรูป เต่าก่อนนะคะ คนที่เลือกรูปเต่า เขาชอบคุณไหม โอเคค่ะ ใบแรกเปิดออกมานะคะ คุณเนี่ยน่าจะอยู่ในความคิด ความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะค่ะ เขาน่าจะคิดถึงคุณตลอดเวลา โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันถึง จะมีมุมที่แอบคิดถึงคุณอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเขาเองดูเหมือนกับจะมีใครอยู่นะคะ มีใครที่เป็นคนพิเศษของเขาอยู่ แต่ทีนี้พอเมื่อเวลาที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย แต่ว่าดูว่า มันยังไม่มีการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน เขาไม่ได้ติดต่อมาหาคุณ ไม่ได้พูดคุย หรือว่าไม่ได้อะไรว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นี่เขายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก มันทำให้เขาเองก็รู้สึก ไม่ดี รู้สึกเครียด รู้สึกอึดอัดอยู่เหมือนกันนะคะ หรือว่า เมื่อเวลาที่ได้มีโอกาสเจอหน้ากันเนี่ย แทนที่จะพูดกันดีๆ ก็กลับกลายเป็นว่า ทำเฉยๆ ทำเหมือนไม่สนใจ ทำหมางเมินใส่กัน ทำเก๊กกันซะอย่างนั้นค่ะ แต่จริงๆแล้วในความเก๊กเนี่ย เขาเองดูเหมือนว่าถ้ารู้ว่าจะไปที่นี่ จะได้เจอคุณหรืออะไรแบบนี้ เขาจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ จะแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดี ให้ดูหล่อดูสวย ให้ดูมั่นใจในตัวเอง เพราะรู้ว่างานนี้จะได้เจอคุณ แต่ถามว่าเมื่อเจอกันเนี่ย เขาจะพูดจะคุยไหมไม่ค่ะ ก็จะเก๊กไปนั่งเก๊กนั่งฟอร์มกันอยู่แบบนั้น ไม่ได้พูดไม่ได้คุย อาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งยังมีใครอยู่ มีใครไปด้วย แต่ว่าในใจเขาเนี่ยยังมีมันจะมีคุณอยู่ลึกๆเสมอ ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าถ้าเราดูจากอันนี้ นั่นก็คือเป็นเพราะว่าเขาและคุณเนี่ยเคยเป็นคู่กันมาก่อน เป็นคู่โซลเมท เป็นเนื้อคู่กัน เพราะฉะนั้นมันทำให้เมื่อเจอกันเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่า คนนี้คือใช่เลย คนนี้คือคิดถึง คือคะนึงหาแต่เธอตลอด อยากจะเจอเธอตลอด เธอคือความอบอุ่นหัวใจ คือความรู้สึกดี คือเหมือนกับว่าเธอคือสิ่งที่มาเติมเต็มชีวิตให้กับฉัน แต่ทีนี้ณเวลานี้เนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีสองคนอยู่ หรือคุณเองเนี่ยมีสองคนอยู่ มีคนที่คบหาอยู่ มันทำให้ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ แต่ในที่สุดก็คงจะไม่สามารถทนเสียงเรียกร้องของหัวใจได้แล้วค่ะ ก็คือน่าจะต้อง มีโอกาส ที่จะทำให้ ได้คุยกัน ได้เปิดใจ ได้เปิดเผยความรู้สึกกัน ได้บอกความรู้สึกจริงๆกัน เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นเพราะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดทางให้ด้วย เพราะว่าในคนที่เป็นเนื้อคู่กันเนี่ยเมื่อถึงเวลา ก็ต้องได้เจอกัน แต่ทีนี้ในคู่ของคุณเนี่ยกว่าจะได้มาเริ่มต้นกัน อาจจะต้องไปจบ กับอีกคนนึงมาก่อน แต่ทีนี้ที่ต้องไปจบกับคนนึงถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่า ในเมื่อเราเรียนรู้กันแล้วเราอยู่ด้วยกันเราไปด้วยกันไม่ได้ แล้วมันไม่ใช่คู่กัน มันก็ถึงเวลาที่ทำให้เราจะต้องยอมรับความจริง แล้วก็ ถอยแยกจากออกมาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่ ซึ่งเมื่อคุณสองคนได้เริ่มต้นใหม่กันเห็นไหมคะ มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีความสุขมาก มันจะแบบว่า คุณและเขาเนี่ยเป็นคู่กันอย่างแท้จริง เขาผู้ไม่เคยยอมใครก็จะยอมให้คุณเท่านั้น คุณเองก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณอาจจะ เป็นตัวของตัวเองไม่เคยยอมลงให้ใครเหมือนกัน แต่ถ้ากับเขาเนี่ยคุณจะยอมให้ยอมลงให้ได้ เป็นคู่ที่ส่งเสริมสนับสนุนกัน อยู่ด้วยกันและมีความสุขมาก เมื่อเธอเป็นหยิน ฉันก็จะเป็นหยาง เมื่อเธอเป็นร้อน ฉันก็จะเป็นเย็น เป็นดังนั้นเลยค่ะเนี่ย เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก ทีนี้ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมชอบแน่นอนค่ะ เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่แสดงความรู้สึกออกมา เดี๋ยวอีกสักครู่มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลักดันให้ต้องแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาจนได้ อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ทนความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว ต้องเปิดเผยออกมาในที่สุดว่ามันรู้สึกคิดถึงคะนึงหาคุณเหลือเกิน อยากที่จะคุย อยากที่จะ ได้ทำความรู้จัก ได้เริ่มต้นคบหากับคุณ แล้วก็ได้หาหนทางเนี่ยค่ะ หาหนทางที่จะ แสดงความรู้สึกที่จะเปิดเผยออกมาว่าชอบคุณนะ ขอยื่นไมตรีมา เธอจะว่ายังไง จะยอมคุยกับเราหน่อยได้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ และเมื่อได้เริ่มคุยกันนะคะ คุณและเขาเนี่ย ก็คือจะลงตัวทุกอย่าง จะมีความสุขมาก ทีนี้มาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าเมื่อคุณได้มาเริ่มต้นคบหากันเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้เลยค่ะ Children Your love life is being affected by children คุณจะเริ่มต้นความรักเหมือนกับกลับไปเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กๆ เหมือนเป็น puppy love เป็นความรักที่มันทำให้สดใสหนุ่งหนิงหงุงหงิง คือมีความสุขมากๆ ต่อให้คุณจะอายุ 20 30 40 แต่ความรักของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่กระจุงกระจิ๋งมาก คุยกัน happy คุยกันได้ทุกเรื่อง มีความสุขกันได้ทุกเรื่อง เธอจะไปเลือกเสื้อผ้าไปทำผม คุณก็ไปเป็นเพื่อนได้ไปนั่งรอ คุณจะไปยิงปืน จะไปเล่นกีฬา เธอก็ไปนั่งรอได้อย่างมีความสุข คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นเหมือน partner ของกันและกัน อยู่ด้วยกันมีแต่ความสุขค่ะ ดูสิคะ ทีนี้มาดูอีกใบหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไง Keep an open mind เพราะฉะนั้นในขั้นตอนแรกเนี่ย คุณและเขาจะต้องเปิดใจก่อน เพราะว่าดูว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมาจาก คนละกลุ่มเพื่อน คนละกลุ่มงาน หรือว่ามาจากต่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไม่ใช่แนวเดียวกับคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็น กลุ่มคนทำงาน หรือว่าเป็นกลุ่มนักศึกษาเด็กเรียน แต่เขาอาจจะเป็นกลุ่ม เด็กที่ดูเหมือนกับแบดบอยนิดๆอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็เมื่อมาเจอกันแล้วเนี่ยขอให้คุณเปิดใจ เพราะว่าเนี่ย your soulmate may differ from your usually type and expectation คือบางทีเนื้อคู่ของคุณเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เป็น อย่างที่คุณคาดหวัง อย่างเช่นว่า ถ้าคุณเป็นพยาบาลเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเนื้อคู่ของคุณก็น่าจะเป็นหมอนะ หรือว่าน่าจะทำงานในโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นตำรวจเป็นทหารหรือว่า เป็นนักธุรกิจ ซึ่งมันอาจจะคนละแนวกัน ซึ่งในเวลาแรกเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจไม่ได้มองกลุ่มคนพวกนี้เลย เพราะคุณคิดว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจการงานของคุณหรอกอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็เลยไม่เปิดใจ ตอนนี้ขอให้คุณลองเปิดใจดูนะคะ เพราะว่า เนื้อคู่ของคุณน่าจะทำงานต่างสายงานกัน หรือเรียนต่างสายงานกัน หรืออยู่แดนไกล แต่นี่ค่ะกามเทพได้แผลงศรแล้ว เพราะฉะนั้นยังไงถ้าคุณเจอคนนี้เนี่ย ความรักของคุณมีความสุขแน่นอน แฮปปี้แน่นอนค่ะ ก็ต้องขอยินดีกับคนที่เลือกกองที่1ด้วยนะคะ กองที่1รูปเต่าน้อย มีความสุขแน่นอน ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรัก แล้วก็อยู่ด้วยกันกับคู่รัก ดวงส่งเสริมสนับสนุนกัน การเงินการงานนะคะ ขอให้เฮงๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ของคนที่เลือกกองที่2นะคะ กองที่2จะเป็นรูป ปลาทองค่ะ กองที่สองรูปปลาทองมาดูว่า เขาชอบคุณไหม โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกเขาชอบคุณไหม โอ้โห คุณนี่ น่าจะไปอยู่ในห้วงคิดคำนึงของเขาเลยแหละค่ะ เขาจะทำอะไรจะ ไปที่ไหนน่าจะคิดถึงแต่คุณ โดยที่บางทีเขาอาจจะว่า เอ้ย ทำไมคิดถึงแต่คนนี้ ทำไมนึกถึงแต่คนนี้ ซึ่งนะ คิดถึงมากมาย จนกระทั่งเขาอาจจะพูดคุยกับเพื่อนๆหรืออะไรก็แล้วแต่ จนเพื่อนๆเนี่ยลุ้นกันแล้วว่า ไปคุยกับเขาซิ ไปเปิดตัวกับเขาซิ ไปทำความรู้จัก ไปขอเบอร์โทร ไปขอแอดไลน์ ขออะไรต่างๆนานา เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกัน แต่ถามว่าเขากล้าไหม ไม่กล้าค่ะเนี่ยนอนอยู่ ไม่กล้าเลย มีความรู้สึกว่า อุ๊ย พอเจอคุณเนี่ยคือพูดจาไม่ออก ปากแข็งไปหมด ไม่รู้จะพูดว่ายังไง เดินเข้าไปก็ขาสั่นแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนที่ คือเขาแพ้ทางคุณน่ะ เห็นไหมคะ เห็นคุณเนี่ยเขาจะมือไม้อ่อนแรงเลยทีเดียว ความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ ไม่รู้สิ น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วเขาไม่กล้า เขาไม่กล้า เพราะเขากลัวการถูกปฏิเสธ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วคุณปฏิเสธคือเขาจบ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเข้าไป แล้วคุณยังไม่พูดอะไรแบบนี้ เขาโอกาสก็ยังคงเป็นของเขาตลอด เขาคิดอย่างนั้น ทีนี้ แต่ว่าถามว่าในใจเขาอยากจะเข้าไปคุยไหมอยากเข้าไปค่ะ อยากเข้าไปคุยแน่นอน แต่ว่า โชคชะตาจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะถึงเวลาที่เขาจะเข้าไป เวลาที่เขาจะกล้า เพราะว่าเขาน่าจะอดรนทนไม่ไหวแล้ว อยากที่จะเข้าไปทำความรู้จักคุณ อยากที่จะเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ผูกไมตรี ยื่นไมตรี ก็คือว่าไม่ว่าจะยังไงแล้วตายเป็นตายก็จะต้องเข้าไปแล้วล่ะค่ะนี่ ทีนี้ถ้าเขาได้ไปยื่นไมตรีหาคุณเนี่ยถามว่าคุณโอเคไหม คุณก็โอเคนะคะ คุณโอเค คบกัน ลองคุยกัน ไม่เป็นไร ลองคุยได้ เป็นการเริ่มต้นที่ดี คุณก็ไม่ว่าอะไร ซึ่งพอคุณกับเขาได้คบกันเนี่ย นี่ค่ะ คุณกับเขาเหมือนกองที่หนึ่งเลย ได้ไพ่ใบเดียวกันเลย Strength ก็คือว่า คุณและเขาผู้ไม่เคยยอมลงให้ใครง่ายๆ ผู้เฉิดฉาย ผู้เด่นดวงในกลุ่มเพื่อนๆ หรืออะไรแล้วแต่เนี่ย คุณจะยอมให้เขาแค่คนเดียวค่ะ เขาก็จะยอมให้คุณแค่คนเดียว เห็นไหมคะ ราชสีห์ผู้นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ คุณเป็นผู้หญิงก็จริง แต่คุณแข็งแกร่งดังราชสีห์ฉลาดหลักแหลม จนไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบคุณสักเท่าไหร่ คุณเฉิดฉายเป็นที่สุด เห็นไหมคะ เฉิดฉายเป็นที่สุด popular เป็นที่สุด อยู่ที่นั้นแล้วคุณเป็นผู้ที่เหมือนกับมีจิตสัมผัสด้วยมี sixth sense ทีนี้ เมื่อเขาเข้าไปคุณทั้งคู่เนี่ยเมื่อเขาได้ทำความรู้จักกัน จะยิ่งเหมือนเสือติดปีกเลยค่ะ ดูสิคะอยู่ด้วยกันเนี่ย happy ending มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีแต่ความ สมหวัง เมื่อเขาได้อยู่กับคุณเนี่ย ความรักออกมารูปแบบนี้เลย เห็นไหมคะ จากราชสีห์กับชายหนุ่มผู้แข็งแกร่ง เหมือนกับเป็นแม่กับเด็กน้อย อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีความอบอุ่น มีทุกอย่างเขาเรียกว่าคุณกับเขามันเหมือนกับจะแปรสภาพเมื่อมาได้เจอกัน กลายเป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนโยน หวานแหวว มีความสุข แล้วเขาเนี่ยจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นมาเป็นร้อยๆเท่าในการทำกิจการการงานทำภารกิจต่างๆ แต่ว่าเพื่อที่จะให้คุณกับเขาเนี่ยได้อยู่ร่วมกัน นี่ค่ะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวพอมันถึงเวลาเนี่ย กงล้อแห่งโชคชะตามันมา ความอดทนหรือความกลัวที่จะไม่กล้าเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวเทวดาข้างบนเขาจะหนุนนำว่าโอเคกงล้อมันหมุนผ่านไปแล้ว มันขึ้นไปข้างบน ทีนี้คุณก็จะเขาและคุณก็จะได้มีโอกาสทำความรู้จักกัน รักใคร่กัน ทีนี้มาดูไพ่แห่งความรักว่า เป็นยังไงบ้าง ไพ่แห่งความรักของคุณ นี่ค่ะ past life relationship you have known each other before โอ้โห เห็นไหมคะไพ่ยังบอกเลยว่า คุณทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมาก่อนตั้งแต่ชาติปางไหนแล้ว คุณคู่กันมาหลายภพหลายชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ทั้งในโลกอดีต โลกปัจจุบัน และน่าจะรวมไปถึงโลกอนาคตด้วย เป็นความรักที่ดูดื่ม เป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่กัน เห็นไหมคะ เป็นความรักที่ perfect สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง เดี๋ยวลองดูอีกใบนึงนะคะ นี่ค่ะ เมื่อตัดสินใจที่จะพูดคุยกันแล้ว ฮันนีมูนแน่นอนค่ะ Enjoy the bliss of holiday time together คุณและเขาเนี่ยจะได้ มีความสุข ทุกวันเป็นเหมือนกับวัน holiday ค่ะ เมื่อคุณอยู่กับเขา คือทุกวันเป็นเหมือนวันหยุด ทุกวันเป็นเหมือนวันดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ คุณและเขาจะมีความสุขทุกวันเมื่ออยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะ ว่าวันนี้ไพ่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่มีความรักทั้งสองกองเลย แม่หมอดีใจด้วยมากๆ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านที่รับฟังนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักเหมือนอย่าง ไพ่ที่ออกมาที่อ่านให้ฟังทั้งสองกอง แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ Happy Ending นะคะ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ